ครัวระเบิดหรือยังยัง challenge เป็นไงวันนี้ มันเป็น challenge ที่ข้าคิดขึ้นมาแต่ว่าข้าก็ไม่อยากทำหรอก ท่านเห็นพริกนี้ปะข้าจะใส่เพิ่มก็ต่อเมื่อท่านแกล้งข้าท่านเคยเห็นวีที่แบบว่ากำหนดไว้เท่านี้เท่านี้ป้าแล้วเขาจะแกล้งกันอะเออข้าเลยทำอย่างนั้น แต่ไงอะข้าเชื่อ ว่าข้าคงไม่โดน
Are you sure about that?
หรอก เดี๋ยวข้ายังไม่ได้ทำมาม่าเลยคุณเตลี <laughs> หนูยังไม่ได้ทำเลย กดมันลงไป หักเส้น เออข้าก็ว่างั้นแหละข้าควรใช้อะไรหักกรรไกรไหมท่านข้ารู้สึกข้าหักไม่ไป นี่ได้แล้วข้าไปหักเส้นก่อนลงชามด้วยข้าไม่รู้นี่ไงว่าทำไมพี่ๆเขาถึงไม่อยากให้ข้าเข้าครัว <laughs> อืดครับ อืดอ้าว <laughs> พี่อืดแล้วเหรอท่านเดียวข้าต้มไปแป๊บเดียวเองนะหกนาทีไม่อืดก็แย่แล้ว <laughs> ใครล่ะที่ต้มนานเส้นอืดก็ท่านบอกให้ข้ารอถึงหกนาทีข้าก็รอ ก่อนอื่นข้าใส่ซอสก่อนอวยพรให้ข้าด้วย <laughs> หนึ่งสอง <laughs> ข้าใส่แล้วนะ โอ้โหกินฉุนมาเลยห้องน้ำทั้งคืนแน่ ไม่ไม่ทั้งคืนเชื่อข้าเชื่อข้าเอาข้ายังไม่ได้ใส่คิมบับเลยใช่ไหมข้าใส่คิมบับก่อนไม่ใส่นี้โอ้โอ้ยเออมันน่ากินมากคิมบับนี่แต่ข้าควรหั่นก่อนหรือเปล่า ไม่เป็นไร เชฟ Artie ทำได้ทุกอย่างข้าว่านี่มันไม่ใช่มาม่าที่ข้าคิดแล้วเพราะข้าเห็นเขาทำกันหนาแบบเขาเอามาม่าแบบมาม่ากระป๋องอ่ะมาทำใช่ไหมแล้วก็เอาโอนิกิริลงไปแล้วก็จ้วงจ้วงจ้วงอ่ะฉันมาเจออะไรเนี่ย อะไรเออข้าก็เข้าครัวปกตินั่นครัว Hell's Kitchen แล้วข้ามีนี่อีกข้าจะโปะชีสลงไปเป็นไงท่านข้าคิดว่าไงมันได้ไหมอ่ะข้าจะกินให้ดูนะท่าน เอะเออมาม่าอร่อยนะท่านแต่พาไม่อร่อยอ่ะเออพริกขึ้นคอ พริกขึ้นคอ
Don't let your kids watch it.
ข้าบอกแล้วตอนทำอ่ะมันอาจจะดูแย่แต่ว่าตอนที่แบบมันออกมาแล้วมันดูดีเว้ยถือว่าผ่านเมนูนี้ผ่านข้าชอบข้าทำอีกดีกว่า
Stop it. Get some help.